สวัสดีค่ะ พี่น้องเอ้ยได้กระทะได้กระทะไม่มันทอดไข่พี่น้อง ไข่เจียวนะคะ ได้ได้กระทะไม่เติงเหลืองพี่น้องเอ้ย ทอดไข่กินข้าวกันพี่น้อง ใส่เสมอนะคะ ทอดไข่คุณป๋าพี่น้องเบิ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 ง ทอดไข่ข้าวเหนียวนะคะ คุณป๋าทานข้าวเหนียวนะคะ พูดละพี่น้องข้าวเหนียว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  ไข่เจียวนะคะ ร้อนๆนะคะ ปลา ห้าฟองเลยนะคะ โอเคนะคะ หนึ่งสองสาม เอาเลย เอาเลยนะคะ พี่น้องเอ้ย ได้กระทะไหมมันทอดไข่ <laughs> พี่น้องเอ้ยเมื่อยล้าหลาย มันทอดไข่พี่น้องมันทอดไข่ โอเคนะคะ พี่น้องเอ้ยทอดไข่บ่เนี่ย ตึงลึงอะตึงลึงตึงลึง ตึงลึงอะตึงลึงตึงลึงพี่น้อง เหมาะบ่พี่น้องทอดไข่ทอดไข่หนึ่งเหนียวนะคะ วันนี้ไปจัดกระทะมาใหม่นะคะ ใบเบ้อเริ่มเลยนะคะก็เหนียวด้วยนะคะ หวดหนึ่งข้าวเหนียวพร้อมพี่น้องเมื่อยล่า เก็บคอ สองนาทีแล้วนะคะ สามนาทีพี่น้อง มันติดกระทะให้มาดามบ่พี่น้อง กระทะไหม เนาะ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 ค่อยๆอุ่นๆค่อยๆวอมๆนะคะ เลขสามนะคะ ชาลหันคอมแซชาลหัน อืมฉัน อ่ะดู เยอะแล้วดูฟิกเดี๋ยวทาวิดีโอ <laughs> อ่ะดูเยอะละ
Det hva jeg skal gjøre.
เอา เดี๋ยวซ่อนเดี๋ยวทาวิดีโอโอเคเวนตาลิตเวนตาลิตเวนตาลิตฟอร์ คุณป๋านะคะ พ่อครัวหัวป่านะคะ เอกนะคะวันนี้ทานเอกนะคะ อ่ะโอเคคันเจอ ได้เยอะซ่อน
Du skjønner, det her er sånn, det er ikke en stekepanne, det heter wok. Wokpanne.
วก
Wok.
ว่าว่าวกไอ้ที่ไฟต่อ
Nei, det er en spesiell panne.
ได้เลยซ่อน
Det er derfor den er sånn høy.
เอาอย่า
Nei, jeg må bare vente, jeg må jo steke mye mer.
โอเค คันเจออยู่ละปังฮะ
Du må bare ta hull på det.
อย่าอย่าอย่าสั่นโอเค โอเคนะคะห้าทีแล้วนะคะเพื่อนๆขันเจอแบล็กสวัสดโอเค
Sånn.
ซอน ซอน โอเค ทอดไข่นะคะห้านาทีแล้วนะคะเพื่อนๆ โอเคนะคะหิวมากนะคะบ๊ายบาย。